ไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็ถูก
เอา
หน้ามันใช้กับหน้าเออ
มันได้กับหน้า
สุดยอดครับเป็นคำใบ้ที่ดีมาก ถ้ารู้นี่เก่งมาก ผมไม่ตอบละพี่ใบ้ละโอ้ดูเนื้อด้วย
รู้ไหมเนี่ย
ผมเครียดเลยว่ะพี่ สวัสดีครับพบกับพวกเราเล่น Room 17กับรายการ GAM(OROUS ผมตินครับ
ผมไอเดียครับวันนี้เรามาเล่นเกมทายให้ถูกสิ่งนี้คือ
คือ
อะไรไปดูกติกาครับ
กติกาของวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้น้องๆทายว่าเครื่องสำอางตัวเนี้ยคืออะไรใช้ยังไงน้องต้องตอบให้แบบครบๆเลยนะลูกว่ามันใช้ยังไงมันคืออะไรอะไรอย่างนี้
บอกชื่อหมดเลย
อ่ะข้อแรก
ใครตอบได้กดกิ่งครับ
ผิดถูกไม่เป็นไรลูก
คืออะไรอะ
ไม่รู้ เดี๋ยวผมอ่านชื่อแบรนด์ก่อน
ไอ้ cushion นะพี่
ผิดค่ะ
ยังไม่ใช่
คอนซีลเลอร์ สวยเลย
ที่ปกปิดสิววะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้ตอบ
primer
อ่า
เออถูก
อ่านไง
อ่า
นี่
คิดว่ามาทำอะไรลูก
เอาไว้ลงอันนี้หรือเปล่าล็อกเครื่องสำอางหรือเปล่า
มันเอาไว้ใช้เตรียมผิวก่อนลงพวก cushion รองพื้นเพื่อที่จะให้ผิวมันเรียบเนียนแล้วก็ติดทน
ติดทนนะ
อ่ะข้อต่อไป เฮ้ยเฮ้ยปึ้ง
เดาๆไปก่อน
คอนซีลเลอร์วะพี่
ไม่ใช่
ลองวิเคราะห์ลองวิเคราะห์ก็ได้
ผมอ่านได้ไหมเนี่ย
อ่านได้อ่านเลย
อ่านได้
อ่านเลยแต่จะตอบได้ไหมว่ามันคืออะไร
อะไรอะ
ผมให้พี่เลยข้อนี้
เกิน
ขอคำใบ้ได้ไหมพี่
มัน อุ้ยมันไม่มันรู้เลยอ่ะมันใช้กับหน้ามันใช้กับหน้าเออ
มันใช้กับหน้า มันได้กับหน้า
สุดยอดครับเป็นคำใบ้ที่ดีมาก
ตอบไปลูก
คิดไม่ออกเลยอยากตบมากแต่คิดไม่ออกเลย
ใช้ต่อจาก primer ปะ
อืม
อืมใช้ต่อจาก primer
ใช้ต่อจาก primer อะ
รองพื้น
ถูก
เอาไปทำอะไร
เอา
เอา
แบบ
ลอง
ไปทำอะไรต้องตอบด้วยไงต้องตอบด้วย
เอาไว้ทาหลัง primer นั่นแหละครับ
ไปก็จะไป
โอเค
คอนซีลเลอร์
ถูก
นี่
ใช้ทำอะไรลูก
จะทำอะไร
ปกปิดรอยสิวครับ
เออ
เออ
นี่
ชัดชัด
ออกมา
ก็ต่อไป
ไอเดียเดียสู้เขาไอเดีย
cushion ครับ
ไม่ใช่
เอ้า
เอา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ผมก็คิดว่า cushion
ไม่ใช่ดูเนื้อดีๆดูเนื้อดี
โอ้ดูเนื้อด้วย
รู้ไหมเนี่ย
ผมเครียดเลยว่ะพี่
แป้งตบวะพี่
ก็ถูก
แป้งอะไร
หลังลงคอนซีลเลอร์เสร็จให้มันเนียนขึ้นนี้ป่ะพี่
เออ ไปข้อต่อไป
เองรู้ว่าเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย กากเพชรหรือเปล่านะ
ก็กากเพชรมาใช้ทำอะไรลูก
เถียงกัน
glitter eyeliner
Palette
Palette มันใช้อะไร
แบบ
โอ้โห palette
ทาแก้มมาพี่แบบให้แก้มมันมีสีกว่าเดิม
ยังไม่ถูกจุดยังไม่ถูกจุด
อีกนิดนึง
ไอ
ใต้ตา
อะไรนะ มันก็ใช้ได้แต่มันยังไม่ถูก
ขึ้นไปอีกนิดนึง
เปลือกตาหรือเปล่า
ไอใช่เปลือกตาป่ะพี่ตรงเนี้ย
ถูก เปลือกตา มันเป็นอันนี้
อายแชโดว์
เออเป็นอายแชโดว์
อ๋อ
Palette eyeshadow
ไปข้อต่อไปนะลูกเพราะหนูก็พูดไปแล้วมันใช้เปลือกตาไปข้อต่อไป อย่างงง
ไอเนี่ยใช่ไหม
ตอบเลยลูก
อายแชโดว์พี่แบบกด
จะดู
อายแชโดว์
อันเมื่อกี้
อันเมื่อกี้อายแชโดว์
ไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็ถูก
เอา
อันนี้มันเนี่ย
นั่นแหละเขาเรียกว่าอะไร
อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ
ที่ปัดขนตา
เออมันก็ใช่แต่มันเรียกว่าอะไร
ถูก
เฮ้ยมันมีศัพท์เฉพาะอ่ะ โอ้เครียดเลยผม
วงในเขารู้กันเนี่ย
วงนอกรู้ป่ะ
ขึ้นต้นด้วยมอม้า
เออเป็นต้นในมอม้า
เออ
ไม้ขีดขนตา
ผู้ชายหล่อๆ
ที่ปัด
หล่อเท่จุดๆๆเนี่ย มอม้าหล่อเท่
ที่ปัด
เออ
จุดๆ
ที่ปัดขนตาถูกแล้วแต่มีอีกชื่อหนึ่ง
หืม
ชื่อตรงกลางรถยนต์ภาษาอังกฤษ
รถยนต์ภาษาอังกฤษ
รถยนต์ภาษาอังกฤษว่าอะไร
คา
ข้างหน้ากับข้างหลังเติมเอาอะไรคะ มอม้าข้างหน้า
เอา
เดือนมีนาคม
เอาเลย
ชื่อแบรนด์อะ
เดือน
ชื่อแบรนด์รถ
ชื่อแบรนด์รถ
มัสคาร่า
อะไรอ่ะพวกมึงอ่ะ
แบบ
เก่งมาก
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
ไปเข้าต่อไป
อาเชียทำไม
เอาล่ะ
อืม ไม่รู้ว่าเรียกอะไร แต่น่าจะกรีดตาแน่ๆแหละ
อายไลเนอร์วะพี่
ถูก
แบบให้ตาคมกว่าเดิมเงี้ย
เออ นี้
เขียนคิ้วป่ะพี่
ถูกอุ้ยเก่งมาก ไปค่ะเข้าต่อไปปึ้ง นี่
แก้มแดงอองต่อง
cushion ไหม
ไอเดียลูกหนูยังอยู่กับ cushion เลยลูกยังไม่ใช่ฮะ
เออใช่เหรอ
สู้เขาสู้เขา
ก็เนี่ย ก็เนี่ย
เขาเรียกว่าอะไร
แปลงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
บลัชออน
อะไรนะพี่
เออ เอาไปใช้อะไรฮะ
ไม่รู้ครับทำให้ทักซี่หนึ่งมันแดงขึ้นอ่ะ
ไป
ฮะ ไออันไอ palette ยังไม่พออีกเหรอพี่
ยังมันใช้คนละที่มันใช้คนละที่
มันไม่เหมือนกันหรอครับ
glitter เหรอพี่
ไม่
ไม่
ผมจะตอบแล้ว glitter เมื่อกี้
ใช่ปะ ใช้ตรงไหนวะ
ใช้ตรงหน้า
Contour
ไม่ใช่
ตรงข้ามตรงข้าม
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ตรงข้าม
ตรงข้าม
ทัวคอน
มัน
ทำไมทัวร์คนเลยนี่หนูเป็นศิลปินเหรอ
มันมีอะไรอีก
อุ๊ยเมื่อกี้พี่เขาพูดไปแล้วนะ
เออพี่เขาพูดไปแล้วเมื่อกี้มีเฉลยแล้ว
โอ้แล้วเขาพูดอะไรไปบ้าง
เมื่อกี้เลยมีคนพูดไปแล้ว
เมื่อกี้เลย
โอเคได้ ช็อตเมื่อกี้เลย
ไฮไลท์ป่ะพี่
เออ
ถูกเอาไว้ทำอะไรไฮไลท์
อ๋อ
ปัดที่จมูกป่ะ
ก็ใช่
ก็
ที่ดัง
แล้วมัน
ถูก
อันนี้
อ๋อแบบเพิ่มแสงที่หน้าใช่ไหม
เออ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไป
ก็คืออะไร ลิป หรืออะไร
ถูก
ลิปเหรอ
ลิปสติกใช่ค่ะหนูจะไปทาอะไรลูก
อ๋อแค่นี้เลยเหรอครับ
เครื่องสำอางหนูจะให้มันทำอะไร
เอา
ไม่รู้ผมนึกว่ามีอะไรเฉพาะอีก
หมดยังวะต่อไป
มันเรียกว่าอะไร
อะไรอ่ะ
มันเหมือนอะไรล่ะลูก
ขนตาปลอมไหม
ถูกเอาไปใช้อะไรนะเอาไป
เออเอาไว้ทำอะไร
แบบเอาไว้ติดขนตาไปให้มันยาวกว่าเดิมใช่ไหมไปให้มันงอนกว่าเดิม
ทำอะไร ถูกเก่งมากอันนี้
สายฟอ
เยี่ยมเยี่ยม
ดูที่ตานะดูที่ตา
ดัดขนตามั้ง อย่าง
ไม่ใช
ตาดูที่ตา
่
สายตาสั้นใส่อะไร
ไอ้นั่นอะไอ้นั่นอะตรงไอ้เนี่ยนั่นอะ
คอนแทค
เออ
เก่งมาก
ฮะ
อันนี้ฮะ
ดินสอสีมั้งเนี่ย
ไม่ใช่ลูกอีกนิดนึง
อะไรวะ
ใช้กับตาใช้กับตาแต่มันไม่ได้เอามา
ใช้กับตา
ฮะ
ขีดตาแต่แบบว่า ไม่ได้ใช้โดยตรงอะลูก
พี่รู้ไหมอะ
ที่ลบคิ้วป่ะพี่
ใช้กับตาที่ลงคิ้ว เอาใช้บริเวณตา
ใบให้ว่าเป็นปลา
เออ
ฮะ
อ่
เป็นปลา
ปลา
า
ปลา
เออ
ปลาอะไร
นอนดึกร้องไห้มีหมด ไม่ได้นอนอดหลับอดนอนขึ้นเลย
เนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้ที่ลบใต้ตาป่ะพี่
เห็นไหม
อีกนิดนึงลูก
เขาเรียกว่าอะไรครับใบได้ไหม
เพื่อนนีโม่
เออเพื่อนนี่
ฮะ
เพื่อนปลานีโม่
อุ้ย
ไม่เคยดูดิพี่
ปลาทูน่า
ปลาเนื้อขาวหมูกระทะมีอร่อยมาก
ใช่ ใช่
ปลาไม่มีก้าง
ดอลลี่ไอ
โอ้ย
เออ
อะไร dolly eye มันใช้อะไร
นึกออก
ก็ ผมคิดว่าใช้แบบใต้ถุงตาพี่มันใช้ปิดปะ
ไม่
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 เกือบแล้วอีกนิดนึงมันใช้คนละวิธี
มันคล้ายๆไฮไลท์เมื่อกี้เลย
ทำให้ตาเป็นรูปเป็นทรงขึ้นนี้ป่ะหรืออะไร
เออ
อะไรที่ไหน
ได้ได้ได้
เอาก็ได้ประมาณนั้นแต่ว่ามันใช้แบบสร้างขีดให้มัน
สร้างมิติตรงใต้ตา
dolly eye ชัดขึ้น dolly eye
ใช่ทำให้ถุง
ฮะ
dolly eye
ใต้ตามันเด่นขึ้น
อืม
หรอ
ใช่
ถูก
ไม่รู้
เอ้ยเราทำไมเราต้องทำให้มันเด่นขึ้น
เอามันจะได้ตากลม
มันจะดูมีมิติไง
จะได้ดูมีมิติดูตะมุตะมิ
ๆสาวเกาหลี
มิติใหม่ของผู้หญิงโลกรู้ไหม
อ๋อ
อุ้ย
หรืออยากมีไหมลูกจะได้
นี่อันนี้ นี่เลย ถ้ารู้นี่เก่งมาก สายฝอตัวจริงอันเนี้ย
ถ้ารู้นี่เก่งมากผมไม่ตอบละ
ลองพูดมาก่อนลองพูดมาก่อนเลยลองตอบมาก่อน
ไม่ยากจริง
มันใช้ที่ปากนั่นเลย
สีน้ำคลอรีน
ดินสอสีคอรีนมีสีให้เลือกอย่างจุใจถึง60 สี
คอลีน
คอลีนทาหน้าไม่รู้เลย
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
ผมไม่รู้ครับ
ก็เธอไม่เคยเห็นตาฉันไงฉันไงเลยเข้าใจว่าฉันคิดอะไรอยู่อะไรที่ฉันไม่รู้ฉันก็บอกว่าไม่รู้ถึงรู้ถึงไม่อะไรมันก็มีอะไรอยู่แต่ทำเพื่อเธอทั้งใจทั้งใจ
ใบได้ไหม
ใช้ที่ปากใช้ที่ปาก
ฮะ
ปาก
ใช้ที่ปาก
ไอเนี่ยนะ
ดินสอ
ดินสอ ฮะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงอีกนิดนึง
เอาละใครจะถูกเอาละ
มันไม่ใช่วาดรูปไงลูก
มันมีศัพท์เฉพาะอีกอะ
ลองเอาแปลไปเรื่อยๆภาษาอังกฤษอะไรเอามาลงเลย
Color pencil
โอ้
ยัง
โทษทีนะลูกบอเมน
ใช้ที่ปากเรียกว่า
เมา มันมีอะไร
เย้
ปาก
ลิป
เออลิปอะไรมีคำว่าลิป
มีคำว่าลิปแล้วก็
กี่พยางค์บอกน้องไป
มีสามพยางค์
สองพยางค์สุดท้ายมันจะคล้ายๆไอ้ที่ใช้
เขียนตา
เขียนตา ที่ถ่ายไปไอ้ที่เขียนตาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ที่กรีดตา
อายอะไรที่กรีดตา
Shadow เหรอ liner
โอ้มี
lip liner
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ มันใช้ทำอะไรอ่ะพี่
หมดยังอ่ะปอง
หนูให้เดามาว่ามันใช้ทำอะไร
เดามา
ใบไปเยอะแล้วนะเมื่อกี้
ลืมหมดแล้ว
เขียนปากให้กระจับขึ้น
ก็ได้
ก็ถูกก็ได้แต่ว่ามัน
มันใช้เขียนขอบปาก
แบบใช้เบอร์ขอบปากหรือเบอร์สีขอบปากอะไรประมาณนี้เวลาทาลิปมันจะสวยขึ้น
แล้วก็ทา
คุยกันอยู่
ลิปด้วยสี
จบแล้วไป
จบแล้ว
อ่ะจบเลย มันทีนี้มันต้องมาดูคะแนนใช่ป่ะมันก็ บางคนตอบได้แต่คนนึงตอบชื่อผลิตภัณฑ์คนนึงตอบหน้าที่
เราก็ไม่ต้อง
แต่ว่ามันก็คิดออกมาได้
ได้เท่าไหร่มาดูหน่อย
ก็สูสีอยู่ เพราะว่ามันช่วยกันตอบไง
พี่ก้องประกาศคะแนน
โอ้โห
คิดว่า
สูสีมาก
คิดว่าใครได้เยอะกว่ากัน
ตินครับพี่
ในเกมนี้น้องตินได้ไป8คะแนน
เฮ้
ไอเดียคิดว่าตัวเองได้เท่าไหร่
สักสี่
โอ้ย
ว่าไปมาก
ไอเดียได้ไป7คะแนนเย้ ให้น้องบอกความรู้สึกที่เล่นเกมนี้ไหมพี่
พอได้รู้จักเครื่องสำอางของผู้หญิง ที่มากกว่าลิปสติกเป็นยังไงพูดมาเลยค่ะ
มองกล้องมาลูก
ถามความรู้สึกกันก็ได้ถามความรู้สึกกันนะ
รู้สึกไม่อยากรู้ดีแล้วครับ
เยอะป่ะเยอะป่ะ
ก็พอจะเข้าใจอยู่ทำไมต้องตื่นตี 5มาแต่งหน้า
เพื่อเอาไปซื้อให้แฟนไงลูก
พี่มีแฟนไหมพี่
โสดไหมล่ะครับพูดดิโสดไหม
โสดไหมโสดไหม
ก็เหมือนกันนะพี่อะไร
เฮ้ยเฮ้ยถ้าพี่ไม่โสดอะ
เอา เอาทิ้งกันแล้วเหรอ
ว้าย จบไปแล้วนะครับกับเกมทายให้ถูกสิ่งนี้คือ
กับพวกเรา Restroom 17
อ่ะฝากผลงานหน่อยครับเด็ก
ตอนนี้ไอ CDMI ปี 3กำลังทำเสียงแถวบ้านนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามได้นะครับ ที่ช่องทาง TikTok หรือ Facebook ก็ได้ครับ
ๆแล้วก็ มีไหมน้องเต้มีงานมีผลงานอะไรฝากไหม
นอนอยู่ห้องครับผม
ครั้งหน้าจะเป็นเกมอะไรแล้วใครจะมาเล่น
ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีพวกเราขอตัวก่อนนะครับ
อ่า